สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงอัญชันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ต้องไปเก็บดอกอัญชันมาก่อนนะครับ เก็บดอกอัญชันที่อยู่ตามข้างรั้วนะครับ ตามรั้วข้างบ้านนะครับ เมื่อได้มาก็นำมาล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาต้มนะครับ กรองเอาแต่น้ำนะครับ จะได้น้ำอัญชันนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ผ่ามะพร้าวนะครับทำน้ำกะทิสดนะครับ ผ่ามะพร้าวแล้วก็ขูดนะครับทำน้ำกะทิสดนะครับผม มาดูวัตถุดิบเลยนะครับ อันนี้เป็นน้ำอัญชันที่เรากรองไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีกะทิกระป๋องนะครับ ที่เอาไว้โรยเอาไว้ราดหน้านะครับ ตอนทำเสร็จแล้วก็มีน้ำตาลนะครับ เพื่อให้เพิ่มความหวานนะครับ เริ่มวิธีทำกันเลยนะครับ เคี่ยวน้ำตาลกับน้ำกะทินะครับ เคี่ยวจนน้ำตาลละลายเสร็จก็ใส่ข้าวเหนียวนะครับ ที่เรานึ่งเสร็จใหม่ๆนะครับ เข้าไปนะครับ เราก็ใส่ข้าวเหนียวตามปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ ให้มีปริมาณที่พอเหมาะนะครับ กับปริมาณของน้ำตาลและก็กะทิที่เราเคี่ยวนะครับ เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเริ่มข้นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำอัญชันที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ใส่เข้าไปให้สีสันสวยงามเลยนะครับ ใส่เข้าไปให้สีเขาข้นนะครับ จะได้สวยงามน่ารับประทานนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะข้นเลยนะครับผม หน้าตาก็จะน่ารับประทานขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะข้นนะครับ ได้ที่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เติมแล้วใส่มะม่วงเข้าไปนะครับ ใครที่ชอบความมันก็ใช้น้ำกะทิกระป๋องราดอีกทีหนึ่งนะครับ หอมหวานมันอร่อยครับผม